เดินทางนี้ทางนี้ทางนี้ไปทางนี้ไปทางนี้ เออ
ยังไงนะคะ แต่ว่าลำบากสุดแล้ว
อืม อ่ะมาเร็ว พรุ่งนี้โต๊ะแม่แดดออกแน่ อ่ะไปค่ะ แม่ขยับโต๊ะขายของ มาเร็ว
ชุดนักเรียนนี่ใส่ยันป ห้าเลยปะเนี่ยฮะ
<laughs> ข้ามถนนค่ะ ว่าย ไม่มีรถ จับแค่เนี้ย อืม โอ้โอ้โดดเก่งมากเลยอึ๊บ อ้อ อีกทีนึง อ้า มีรถไฟฟ้าด้วย ไป อืม